สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว เป็นโมเมนต์แห่งการเฉลิมฉลองนะคะ หลายๆคนน่ะต้องชอบเดือนนี้แน่ๆเลย คลิปนี้ก็เลยนำนิทานที่เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขนมปังขิง อ่า ซึ่งขนมปังเนี่ยเป็นขนมปังที่เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆเลยนะคะ ซึ่งตัวเองก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะคะ ช่วงเทศกาลเนี่ยเด็กๆก็จะชอบกินขนมคุกกี้ ช็อกโกแลตต่างๆอยู่แล้วนะ เรามาฟังกันค่ะว่าเรื่องราวของเจ้าขนมปังขิงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นิทานวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Gingerbread Man เด็กชายขนมปังขิง ให้เป็นเด็กชายแล้วกันนะคะ ดูแบบเด็กๆน่ารักดี Mister and Missus Baker lived all alone. They baked big gooey cakes, sweet crumbly pies, and piping hot pastries. But they had no one to share them with, and that made them very sad. Mister กับ Missus Baker Baker นี่ก็แปลว่าคนทำขนมปังนะ อาศัยอยู่ด้วยกันตามลำพังแค่สองคน แต่ละวันนะคะ พวกเขาก็จะอบคุกกี้นะคะ อบเค้กเนื้อนุ่มก้อนใหญ่ พายกรอบ แล้วก็ขนมต่างๆ แต่ว่าอยู่กันแค่สองคน เลยไม่รู้จะเอาไปให้ใคร ไม่รู้มีใครที่จะเอามาช่วยแบ่งปันนะคะ และสิ่งนี้ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกแบบเศร้ามากเลย Then one day, Missus Baker made a little gingerbread man to cheer them both up. He had jolly jelly buttons and a big icing smile. Dusting the flour from her hands, she popped him into the oven. วันหนึ่ง Missus Baker เนี่ย ก็อบขนมปังขิงชิ้นเล็กๆขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ ทำอะไรใหม่ๆบ้าง ทำคุกกี้ใหม่ๆบ้าง แล้วก็มีกระดุมมาค่ะ เป็นเจลลี่ อ่า มีรูปยิ้มเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ขนมปังขิงมันจะมีแบบเป็นน้ำตาลไอซิ่งขาวๆอะค่ะ เป็นรูปยิ้ม แล้วก็มีปัดฝุ่นออกฝุ่นแป้งทำขนมอะค่ะ ออกจากมือ แล้วก็เอาเข้าไปในเตาอบโยนเข้าไปในเตาอบนะ But to Mister and Missus Baker's surprise, when the tray came out, the gingerbread man leapt up onto the table and began skipping through the sugar. แต่ด้วยความประหลาดใจมิสเตอร์กับมิสซิสเบเกอร์ประหลาดใจมากเลยเมื่ออบขนมเสร็จแล้วก็ถาดนะคะเอาถาดออกมา เจ้าขนมปังขิงเนี่ยก็กระโดดขึ้นมาบนโต๊ะเลย แล้วก็กระโดดข้ามน้ำตาลกระโดดเล่นบนโต๊ะข้ามน้ำตาลข้ามอุปกรณ์ต่างๆใช้ทำขนมเลยนะคะ Tee hee hee you can't catch me he giggled. ฮิฮิฮิเธออะพวกเธอจับฉันไม่ได้หรอก แล้วลูกกระขนมปังขิงก็หัวเราะ Bless my cinnamon stars, cried Missus Baker as they chased him over pot under pans all around the kitchen. โอ้ ช่วยอวยพรให้กับเจ้าดาวอบเชยของฉันด้วยคำว่า cinnamon ก็คืออบเชยนะคะ เป็นเครื่องเทศนะคะหอมๆชนิดหนึ่งที่เขาจะใช้ผสมส่วนผสมของคุกกี้และขนมเพื่อให้มีกลิ่นหอม ดาวอบเชย มิสซิสเบเกอร์ก็ร้องออกมาพร้อมทั้งวิ่งไล่หาตามจับเจ้าขนมปังขิงเนี่ย ทั้งบนหม้อใต้กระทะอะไรวุ่นวายไปทั้งครัวเลย
But the gingerbread man was too quick for them, and he jumped right out of the window.
เอาละสิ แต่ขนมปังขิงเป็นไงคะ ไวมากเลยนะคะ ไวเกินกว่าที่มิสซิสกับมิสเตอร์เบเกอร์เนี่ยจะจับได้ เขาก็กระโดดออกไปนอกหน้าต่างเลยอ้าวแล้วอะไรจะเกิดต่อไปคะเนี่ย Scurrying along the path, the gingerbread man ran into a very hungry cow. ก็กระโดดข้ามไปตามทางนะคะ วิ่งหนีออกไป ตุ๊กตาขนมปังขิงเนี่ยวิ่งเข้าไปเจอกับวัวที่หิวมากๆเลย You look tasty, mooed the cow. And what fine jelly button you have. เจ้า cow เนี่ย เจ้าวัวเนี่ยค่ะ ก็ลองทักว่า อืม เธอดูน่าอร่อยนะ แล้วก็เจ้าเจลลี่อ่ะ กระดุมเจลลี่อ่ะ มันดูน่ากินจริงๆเลย อ่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจบไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะคะว่า แล้วเจ้าวัวเนี่ย มันจะกินเจ้าขนมปังขิงเนี่ยได้หรือเปล่าที่ขนมปังขิงทำยังไงนะคะ เรามาดูศัพท์กันนิดนึงค่ะ Vocabulary one gingerbread ขนมปังขิง
Two. Gooey cakes เค้กเนื้อนุ่ม Three. Crumbly กรอบ Four. Cheer ทำให้มีชีวิตชีวา Five. Button กระดุม Six. Dusting the flour ปัดผงแป้งก็คือผงแป้งทำขนมนะคะ Seven. Oven เตาอบ Eight. Leap กระโดด Nine. Skipping ข้าม Ten. Giggle หัวเราะ Eleven. Cinnamon อบเชยนะเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งค่ะ ที่เป็นส่วนผสมที่ใช้ในการทำขนมเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม Twelve. Chase ไล่ Thirteen. Scurrying วิ่ง Fourteen. Path
ทางเดิน And last one ค่ะ tasty อร่อย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เรามาติดตามกันคลิปหน้าค่ะว่า แล้วเจ้าขนมปังขิงเนี่ยมันจะถูกวัวกินหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ